สวัสดีครับผมเลวีกงกัญญาครับ วันนี้ผมจะทำคลิปการสั่งซื้อสินค้าครับนี่เรากดไปที่ตรงหน้าหลักนะครับเพื่อจะสั่งซื้อสินค้านะครับ เราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับสินค้ามีให้เลือกมากมายครับ เราเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อนะครับสินค้ามีเป็นปันรายการครับ เมื่อเดือนที่แล้วครับผมซื้อ สบู่นะครับยาสีฟันตอนนี้หมดแล้วครับผมอยากจะซื้อยาสีฟันก็กดเข้าไปตรงพิมพ์ค้นหานะครับ โอ้เข้าไปดูตรงไหนครับตรงนี้นะครับตรงค้นหานะครับพิมพ์ตรงนี้นะ นี่อยากซื้ออะไรก็ค้นหาตรงนี้ได้ครับ ผมก็จะพิมพ์ไปครับ ยาสีฟันนะครับนี่มันขึ้นมาแล้วที่ผมใช้เนื้อเดือนที่แล้วครับ เดนทิสเต้ครับ ผมใช้ตัวนี้ครับใช้ดีมากเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูตัวที่ผมใช้ตัวนี้ครับตัวนี้นี่ตัวนี้ครับ เนี่ยมีให้เลือกหลายขนาดด้วยครับผมใช้ตัวนี้ใช้ดีมากเลยครับเดนทิสเต้ครับก็เลยอยากจะซื้อนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับเราก็ กดสั่งซื้อนะครับกดสั่งซื้อมันมีหลายขนาดครับ เราเข้าไปดูตรงสั่งซื้อเนี่ยได้ครับ มันจะมีหลายขนาดให้เราสั่งนะครับนี่ครับเราไปเลือกเอาว่าเอาขนาดไหน50กรัม100กรัม160กรัม นะครับกดเข้าไปมันก็จะ MP เราจะเปลี่ยนนะครับ MP จะเปลี่ยนด้วยนะครับ อันนี้ 4.4 MP นะครับ100กรัมนะครับถ้า160กรัมล่ะ MP เป็น 6.3 ครับนี่250 บาทเข้าไปดูครับผมเอาตัวนี้ครับเพราะเดือนที่แล้วผมใช้ตัวนี้ครับใช้ได้เป็นเดือนเลยครับ นี่ครับนี่สั่งซื้อแล้วครับตรงนี้ครับ แล้วเขาไปแก้ไขได้นะครับแก้ไขที่อยู่นะครับที่อยู่ส่งของนะครับ ก็กดเข้าไปแก้ไขได้นะครับ เพิ่มที่อยู่ได้ครับเพิ่มที่อยู่ได้ครับ แต่ไม่เปลี่ยนนะครับ ผมไม่เปลี่ยนผมจะสั่งซื้อตรงนี้เลยครับ ก็กดสั่งซื้อเข้าไป นะครับ สั่งซื้อเข้าไป แต่ผมมีรายการอยู่2รายการนะอันนี้ถ้าเราสั่งซื้อปุ๊บมันจะเป็นรายการเดียวครับย้อนกลับนะครับย้อนกลับ ก่อนครับย้อนกลับ ผมคิดว่าผมเอาไปใส่ตะกร้าดีกว่าครับ นะกดปุ๊บกดเข้าไปใหม่ครับเพิ่มตะกร้าดีกว่าครับเพิ่มไปในตะกร้า นี่ครับเพิ่มตะกร้าครับเพื่อ จะไปรวมในรายการอื่นๆด้วยนะครับถ้ากดสั่งซื้อมันจะเป็นรายการเดียวครับ100กรัม160กรัมนี่160กรัม250เพราะผมจะซื้อแบตเตอรี่ด้วยครับ มันจะไปอยู่ในตะกร้าครับโอเคน่าจะเพิ่มแล้วนะครับนี่ไปกดดูตะกร้าตรงนี้ครับตะกร้า สินค้าที่ผมเลือกมีกี่รายการแล้วตอนนี้ ทำไมเห็นแค่รายการเดียว ไปกดตรงตะกร้าดีกว่าเนาะ ตรงตะกร้า ออกไหมออกไหมออกไหมนะครับ แก้ไขแก้ไขแก้ไข เพราะว่าทำไมสินค้ามีแค่ ผมใส่ตะกร้าไว้2รายการนะ ถ้ากดชำระเงิน มันก็จะไปสั่งซื้อทันทีใช่ไหม อ๋อสั่งซื้อทันทีเลย แล้วผมมี2รายการนะครับ ผมสั่งซื้อไปแล้วรายการหนึ่งไงครับ สั่งซื้อไปแล้วรายการหนึ่งอันนี้รายการที่2ก็แสดงว่ารายการที่1ผมสั่งซื้อไปแล้วนะครับ รายการที่2ผมก็สั่งซื้อไปแล้วใช่ไหมครับเนี่ย อ๋อเร็วมากเลยนะครับ นี่ครับ พอเรากดรายการปุ๊บมันก็ขึ้นไปเลยครับรายการ2รายการ เลขที่ชำระเงิน2รายการนี่ครับขึ้นมาออเดอร์2รายการ ออเดอร์นะครับออเดอร์ไปดูรายการออเดอร์ นะไปแก้ไขเรายังไม่ชำระเงินเลยทั้ง2รายการนะครับ ทำออเดอร์ขึ้นมาเฉย ยังไม่ชำระเงินเลยครับ ออเดอร์อะไรบ้างยาสีฟันยาสีฟัน ยาสีฟัน กดเข้าไปดูออเดอร์ครับนี่รายการนี้ครับ ที่ผมว่าจะชำระเงินด้วยนะ ตัวนี้ครับ แบตเตอเลี่ยนครับ นี่เข้าไปดูรายการออเดอร์ครับ มีให้ดูนี่ครับเราก็กดชำระเงินได้เลยนะครับ กดชำระเงินได้เลยครับ นี่ชำระเงินเราเลือกชำระไปแล้ว ชำระทางนี้ก็ได้นะครับ หรือจะชำระ หักบัตร banking ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ มี3-4บัญชี ครับก็กดชำระเงินเสร็จแล้วมันก็จะมี Messenger นะครับธนาคาร ขอรหัส OTP นะครับ ก็เข้าไปทำดูนะครับ ซื้อกินซื้อใช้ครับสะสมไปเรื่อยๆครับ รายการตรงนี้ครับผมอยากให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ครับ ตรงช่อง นะคำสั่งซื้อครับคำสั่งซื้อ มันจะมีคำสั่งซื้อซ้ำนะครับของผมมีแปรงสีฟันทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมจะซื้อแปรงสีฟันและก็ แปรงสีฟันนะครับ ผมสั่งซื้อไปซ้ำกันนะครับ2รายการเลย แล้วก็แบตเตอเลี่ยนครับแบตเตอเลี่ยนครับ วิธีการครับเราไปแก้ไขได้นะครับแก้ไขไปยกเลิกได้นะครับ กดไปที่ หน้าบัญชีเราครับ หน้าบัญชีแล้วครับมันจะขึ้นรายการมาตรงนี้ครับ สินค้าที่ต้องชำระเพราะเรายังไม่จ่ายเงินนะครับเราเลือกสินค้าไว้เฉยๆนะครับ เข้าไปเราจะเจอเลยครับ สินค้าที่ผมเลือกใส่ตะกร้าไว้ครับมันเอาโผล่อยู่ตรงนี้ครับแบตเตอรี่ที่ผมจะซื้อครับมีค่าขนส่งนะครับ35 บาทครับราคาสินค้า390 บาทแบตเตอรี่ครับมีแปรงสีฟันที่ผม กดใส่ตะกร้าแล้วผมสาธิตเมื่อกี้มันเพิ่มไปอีก1อันครับ เรากดยกเลิกยังไงครับก็จิ้มเข้าไปเลยครับจิ้มเข้าไปตรง ชำระเงินเนี่ยครับ ไม่ใช่จิ้มไปตรงรูปภาพครับรูปภาพ จิ้มเป็นรูปภาพนะครับเพื่อจะไปยกเลิก รายการนี้ก่อนนี่คำว่ายกเลิกนะครับกดคำว่ายกเลิกครับให้มันเหลือรายการเดียว ยืนยันเลยนะครับยกเลิกก่อน นี่ครับเหลือแค่2รายการผมวันนี้ผมจะซื้อแค่2รายการนี้นะครับ ที่ของรายการเอาไล่ชำระเงินไปทีละอย่างก็ได้ครับ ตอนนี้ นี่ครับที่ให้ดูเมื่อสักครู่ชำระได้บัตรเครดิตก็ได้ หรือธนาคาร banking นะครับ มี4แบงก์เราก็ผูกไปเลยนะครับ หรือใช้ นะครับบัตรเครดิตนะครับ บัตรอะไรก็ได้นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ แต่ผมซื้อเดือนที่แล้วครับ ผมพ่วงบัญชีไว้แล้วครับ บัตรเครดิตของผมนะมันเป็นหนี้แล้วอยู่แล้วครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ผมพ่วงแล้วนะครับ ที่ผมกดตุกตรงเนี้ย ซื้อได้เลยนะครับ กดชำระเงินทันทีเลย นะครับ มันก็จะพาเราไปที่ ธนาคารนะครับ ธนาคาร แล้วเราก็กดนะขอรหัส OTP ครับ OTP ครับ กด OTP ครับ กดรหัส OTP ยืน รหัส OTP ก็จะเข้ามานะครับ ถ้าเรารวบรวมใส่ซื้อสั่งตะกร้านะครับ มาแล้วครับ กดรหัส OTP ครับ 839 839 384 โอเค submit ครับ กด submit ยืนยันสั่งซื้อแบตเตอรี่นะครับ เรียบร้อยครับ ตรวจสอบรายการสั่งซื้อ นี่ครับ รอยืนยัน MP นะครับ กดยืนยัน MP เลยนะครับ เพราะเราต้องการตัวนี้ครับ ได้แล้ว 14.6 MP ครับ แบตเตอรี่ครับ จะมาตัดผมครับ จะได้อ่านเรียบร้อยนะครับ และกดยืนยันนะครับ นี่คือขั้นตอน นะคำสั่งซื้อนี้ไม่สามารถขอคืนได้ โอเค ยืนยัน นะกดยืนยันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ต่อไปนะครับสำหรับ ขั้นตอนของ ยาสีฟันนะครับ นี่ยังเหลืออีกหนึ่ง สถานะนี่เป็นการจัดส่งของตัวนี้ครับ จัดส่ง เราจัดส่งเสร็จแล้วเราก็จะไปกด รับสินค้านะครับ เนี่ยยังเหลือการชำระอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือ ยาสีฟันนะครับ ก็ได้อีก 6.3 MP ครับ ก็กดชำระเงินเนี่ยเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ กดเข้าไป ผมพ่วงบัญชีเรียบร้อยทำครั้งเดียวพ่วงบัญชีเราก็จะสามารถชำระเงินได้เลย ครับมาแล้วนะครับ รหัส OTP ครับ ก็ รับรหัสกดรหัส OTP ที่ส่งไปใน SMS โทรศัพท์เรียบร้อยครับ กด Submit นะครับ เสร็จแล้วกด Submit ครับ ก็จะเป็นการยืนยันซื้อ ยาสีฟันนะครับ นี่ครับ เช่นกันครับ ทั้งซื้อ แบตเตอรี่ยาสีฟันกดยืนยัน MP นะครับ ฉันได้อ่านเรียบร้อยแล้วติ๊กถูกด้วย แล้วก็กดยืนยันนะครับ ก็กดคำสั่งนี้ไม่ขอคืน MP นะครับ เรียบร้อยครับ ย้อนกลับครับ กดย้อนกลับ เห็นไหมครับ ก็จะมีการสั่งซื้อ 2 ตัวกำลังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการจัดส่งรอรับสินค้า นะครับภายใน 7 วันนะครับ แต่ส่งเร็วมากครับ ตอนนี้ผมก็มี MP สะสมแล้วนะครับ เท่าไหร่อันที่แรกนะฮะได้ MP 14.6 ที่ 2 ซื้อได้ 6.3 ครับ เราจะซื้อสบู่แฟบสบู่ยาสีฟันนะครับ เข้ามาซื้อได้ครับ ตอนนี้ทาง แอปก็ได้แยกราคาสินค้ากับราคาจัดส่งนะครับ นี่กดไปดูได้ คำสั่งซื้อ ตรงนี้นะครับ มันจะมีบอกเรา นี่คำสั่งซื้อกดเข้าไปกดเข้าไปดูนะครับ ติดต่อเราครับนี่เข้าไปศึกษาฟังก์ชันนะครับ สนุกดีนะครับ แล้วสินค้าจะเข้ามาเยอะๆครับ หลังวันที่ 20 มิถุนายนนะครับ 2563 นี้จะมีสินค้าเข้ามาอีก 2-3 พันรายการครับ สินค้าห้างสรรพสินค้าครับ แฟบสบู่ยาสีฟันน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ น้ำยาล้างจาน นะครับพริกกะปิปลากระป๋องนะครับ มาม่านะครับ แล้วก็จะเข้ามาครับเรา นะครับ เข้ามาซื้อได้ครับ ในนี้นะครับ เปลี่ยนรายจ่ายย้ายที่ซื้อนะครับ ครับ ฝากไว้นะครับ เข้ามาใช้งานกันได้ครับ ซื้อสะสมครับให้ครบ 120 MP ภายใน 30 วันครับ ก็จะเป็น Junior Pacer รับผลประโยชน์ ทั้งหมดนะครับ 6 ข้อนะครับ ถ้าเรามีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับ เราจะได้ทั้ง 6 ข้อเลย ตามเงื่อนไขของแอปพลิเคชัน moomall ครับ ไม่ต้องลงทุนครับ เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อครับ มาใช้สินค้าผ่านแอปพลิเคชัน moomall รับรายได้กันครับ สวัสดีครับ